ไม่อยู่ริมหรอ
อ๋อเออ
งงอ่ะ
สู้ก่อนไหม
อ้าวคุณวรนิตคุณวอก็เข้าสิคะ
พี่วอก็เข้าได้เลยนะพี่วอค่ะ
พี่วอ center ค่ะ center ค่ะคุณวอ
เซนเตอร์เลย
อาจจะอย่างนี้ละกันอย่างนี้ละกันให้น้อง
คอสเหรอ
หรือว่าอยากให้อยู่ตรงกลาง
ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหมครับ
โอ้ยตื่นเต้น
ขึ้นไปยังเออนะพี่มุกอ่ะพี่มาโอเค ล้นไหมล้นหรอก
สูงใช่ไหม
นิดนึงอ่าโอเคได้เลย
ว้าว
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปครับไปทาง
ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาครับ
ขอบคุณค่ะ เลิศที่สุดคุณแม่
เลือดสแมนแตนมาก
เออ
ไปแล้วเนาะไปเลยอ่ะ
อ่ะพี่มุกค่ะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
เออ
ตื่นเต้นที่สุดค่ะ
EP แรก
วันนี้ก็เป็นวันที่ FRT บริษัทของของมุกกับฟุตเนี่ยเราก็เหมือน
ครับ
เออเป็นอีกหนึ่ง step ของบริษัทก็แล้วกันค่ะ ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราค่ะ วันนี้เราเหมือนเป็นเป็น first EP ที่เราเชิญแฟนคลับทุกคนมา ในราคาที่ย่อมเยาวมากๆ เพราะว่าเป็นราคาที่เราอยากจะแนะนำตัวกับทุกคนในวงการนี้นะคะว่ามีบริษัทนี้อยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูเอ่อคอนเทนต์ของเราด้วยคุณภาพจริง ๆ ด้วยความจริงใจที่ทีมงานอยากจะทำให้ค่ะ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งใจมาก
ขอบคุณพี่มุกด้วยครับ
เอ้ย
EP แรกวันนี้ uncut ด้วยเราจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษหรือว้าวอะไรไหมครับโม
ค่ะสำหรับสำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาฟุตบ้างจริง
อ่าจ้ะพูดอ่ะ
ๆเราเราทำด้วยกันค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ
FRT
ครับสำหรับสำหรับวันนี้เราเราเป็นการดู first EP ร่วมกันกับนักแสดงแล้วก็แฟนคลับ แล้วก็เอ่อ partner ของเราทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเวอร์ชัน uncut ที่ที่บอกได้เลยว่ายาวเป็นพิเศษ เพราะว่าเพราะเราเราให้ดูเป็นที่แรกแล้วก็ดูก่อนทุกๆที่เลยนะครับผมก็ก็บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าผมเอ่ออยู่ในทุกๆ part ของการทำงานรับรองได้ว่าสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ จะบอกว่าฟุตอ่ะไม่ค่อยได้ออกมาสัมภาษณ์อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าที่ผ่านมาคือฟุตก็อยู่แต่ในห้องตัดทั้งแสดงเองด้วยทั้งอยู่ในห้องตัดกำกับช่วยทุกอย่างทำเสียงทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ก็จริง ๆ เป็นเป็น partner กันมุกไม่ได้เป็นหุ้นที่ใหญ่สุดนะ เราเราด้วยกันค่ะ
ไปคุยคลิกกันตรงไหนคะระหว่างคุณกับ
ค่ะ
มาจับมือเป็น partner ร่วมกัน
เอ่อจริงๆมันน่าจะเกิดมาจากจุดที่ว่าผมมาทำงานมานานอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบในเรื่องของเบื้องหลังด้วย แล้วเราก็มีไอเดียเรามีความคิดที่เราอยากจะผลิตผลงานที่ที่มันตรงใจเราที่เราอยากจะนำเสนอจริง
อืม
ๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ในในการที่จะผลิตผลงานออกมาได้นะมันไม่ได้สามารถมีได้แค่ด้านเดียวอะไรครับก็เลยมาเจอกันกับมุกที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยแบบเราเราเราอยากจะทำอะไรแบบเนี้ยซึ่งมุกก็บอกเฮ้ยมุกอะเก่งด้านแบบฝั่งแบบ
ค่ะ นักแสดงอะไรค่ะ
การดูแลอะไรเงี้ยนะมุกก็แบบเออค่อนข้างเคยชินกับการดูแลนักแสดงหรืออะไรเงี้ย
อ่ามุกอาจจะเคยทำแบบธุรกิจมาบ้าง ก็จะค่อนข้างแบบว่าอ่าอาจจะเรื่องเรื่อง PR เรื่องแบบนักแสดงเรื่องการดูแลนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มุกก็เคยอยู่ในองค์กรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพุทธเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ production จ๋าๆเลยก็เป็นสิ่งที่มุกไม่มีเหมือนกัน มุกก็ไม่สามารถทำบริษัทนี้โดยที่ไม่มีพุทธได้เหมือนกันค่ะ
ก็คือแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลย
ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากก็ไม่ก้าวก่ายกัน
ใช่ครับ
ใช้เวลาปลุกปั้นนานไหมคะกับค่ายนี้
ปลูกบ้านนาน
จริงๆ ฟุตจะเริ่มมาก่อน เพราะว่าฟุตเหมือนก็จะวาง structure ของฟุตมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งได้มาคุยกับมุกช่วงหลังเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เหมือนแบบมุกก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมุกลองเข้ามาดูแล้วแบบมุกก็ลองอยากเติบโตในด้านนี้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวอาจจะเสริมตรงไหนได้
ค่ะ
ก็ช่วงแรกมันจะเป็นการแบบเขียนบทวาง structure ของบริษัทมากกว่า แต่จริงๆก็ก็ไม่นานเนาะจริงๆเราก็เริ่มเริ่มมาแบบว่า
ใช่ค่ะ
ของฟุตอาจจะอาจจะเริ่มวางมาก่อนนิดหน่อย
คือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเหมือน consult อะค่ะ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกว่าอยากทำ
ทำเลยแล้วกัน
<laughs> ทำเลยได้ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ค่อนข้างสนิทกับน้องๆกันมานานแล้วด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อย่างมุกเชื่อใจโฟร์ขนาดไหนถึงแบบว่า
เชื่อใจฟุตไหมหรอ
มาเป็น partner ด้วย
มุกเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันเรื่องของ production คือฟุตเนี่ย คือจะเรียกว่าแบบคนที่ทำงานตั้งแต่จำความได้ก็ไม่ใช่นะนี่จำความไม่ได้เขาก็ทำงานมาแล้วถูกไหมเพราะว่าอย่างอ่ะตัวไหนบ้างที่แบบเราพากย์เสียงมาอย่างเงี้ยโฆษณาตั้งแต่เด็ก
จบความได้ จริงๆจริงๆพุทธแบบอยู่มานานมากอ่ะนานแบบตั้งแต่แบบเริ่มงานแรกก็แบบสองขวบอะไรเงี้ยครับก็ผ่านมาหมดละครเวทีหนังโฆษณาพากย์เสียง
ๆก็เสียงบิดชิมครีมจุ่มนมก็คือเสียงของพุทธเอง
อ่าอะไรอย่างงี้
มีอะไรอีก
เอ่อพูดได้ใช่ไหมอ่ะ
มีอะไร
พูดได้สิ
โคอาล่ามาผมชื่อโคอาล่ามาอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ที่พุทธแบบภาคโฆษณาเยอะมากอะไรครับก็ก็จริงๆแบบ part เบื้องหลังก็
ตึง
เนื่องจากเหมือนเคยเคยเคยลองงานมาแบบเกือบทุกแบบอะไรเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากเอาความสามารถอยากเอาประสบการณ์เรามามาใช้กับงานที่เราทำให้มันได้เต็มประสิทธิภาพมากสุดอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างตัวคุณเองก็เชื่อใจมุกร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบจะมาร่วมลงทุนร่วมกันทำให้ค่ายเราแบบว่าเติบโตได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหม
โอ้เชื่อใจสุดๆเลยแล้วกันครับแล้วว่าแบบ
ตอบว่าไม่เชื่อนี่ฮาเลยนะตอนนี้อ้าวทุกคนแบบอ้าว
จริงฮะ เชื่อเชื่อใจมากครับเชื่อใจมากจริงๆมุกจะมีบาง part ที่ฟุตไม่มีเลยเรื่อง part การจัดการคน part การจัดการบางอย่างหรือแบบบาง part ที่ที่แบบเอ้ยไม่ว่าฟุตจะผ่านประสบการณ์มามากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เป็น part ที่ฟุตไม่มีเลยซึ่งหาไม่ได้จากคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่ามุกมุกถ้าไม่มีมุกฟุตก็คงไม่สามารถทำบริษัทนี้ได้เช่นกัน
โอ้ย
อย่างกว่าเรื่องแรกจะออกอากาศมันมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
อ๋อ มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายค่ะ
โอ้พี่มีทุกอย่างแหละครับ
ด้วยความที่เราก็เพิ่งแบบทำบริษัทนี้ขึ้นมา
ครับ
ทุกคนตรงนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่แบบว่ามาลองลุยกันเงี้ยค่ะ
ครับ
ปัญหามันมีระหว่างทางทุกๆวัน แต่ว่าเราก็ถือว่าฝึกแก้ไขปัญหากันได้เก่งมากแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็ดีใจที่เรามีทีมเวิร์กอะค่ะ ก็ทั้ง FRT แล้วก็น้องๆศิลปินของ FRT อะก็เป็นคนที่แบบสู้ไปด้วยกันนะคะ
อ่ะถามถึงบทบาทน้องๆบ้างในเรื่องนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค โอเคค่ะ
อ่ะ สาวๆก่อนเลยอ่ะ
สาวๆก่อนเลยครับ
อ่ะสาวๆก่อนสาวๆเถิบมาหน่อย
อ่ะ
ตรงกลางเลยลูกเข้ามาตรงกลางเลย
สาว
เดี๋ยวไม่ใช่บทบาทบทบาท
แนะนำตัวก่อนเนาะแล้วก็เรื่องตัวเอง
ๆยังไงดี
สวัสดีค่ะ โอปอค่ะ รับบทเป็นบิวในเรื่อง Rearrange ค่ะ
character ของเราประมาณไหนอะไรยังไงลูก
character ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่นิสัยจะห้าวๆนิดนึง แล้วก็จะมีเพื่อนสนิทเป็นวิน ใช่
ก็คือฟู้ด
เฮ้ยโฟใช่
น้องครับ
สวัสดีค่ะมินนะคะเบญจนีวัชรวสุนทราค่ะรับบทเป็นหลินในเรื่องค่ะหลินก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามองโลกในแง่ดีมีความสดใสรักเพื่อนๆก็จะเป็นคนที่แบบมอบความสุขให้กับเพื่อนในกลุ่มค่ะ
อ๋อยากยากง่ายยังไงไหมครับกับการแสดงของเราในเรื่องนี้ซีรีส์นี้
อ่ารู้สึกไม่ยากมากค่ะรู้สึกผ่านไปได้ด้วยดี
ของหนูอาจจะใช้คำว่าแปลกใหม่ดีกว่าไม่ได้ยากมากเพราะรู้สึกว่า character จะไม่ได้หนีจากนิสัยส่วนตัวหนูสักเท่าไหร่ใช่แล้วก็พอมันเป็นเรื่องแรกเราก็ต้องปรับตัวอะไรนิดนึงแต่โอเคค่ะ
พี่มุกดุไหม เฮ้ย
เออพี่มุกถูกไหม
ไม่ดูไม่ดู
จริงว่า
เฮ้ย
ไม่ดูไม่ดู
อ่ะคนต่อไปได้เลย
อ่าน้อง
อ่ะมามาฟุตก่อนก็ได้ไหมเพราะว่าเรื่องหลัก
โอเคครับ ได้
หลัก
ครับมาก่อนเลย
แกนหลักจะได้แบบเล่า
มาก่อนเลย
อ่าได้
เพื่อนได้
ครับมา
ก็มานะครับมาถนัดครับรับบทเป็นนัทครับนัทก็จะเป็นเหมือนตัวหลักนะคู่หลักที่คู่กับพุทธพุทธก็คือวิน
ครับ
ในเรื่องเราเนี่ยจะเรียนโรงเรียนคนละโรงเรียนกัน แล้วก็จะมีเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยแหละที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้ในได้ในชีวิต
ครับ
ก็นัทอะส่วนตัวเป็นคน introvert ซึ่งจริงๆก็จากที่ถามพุทธเนี่ยพุทธบอกว่า character ของนัทเนี่ยค่อนข้างแต่งมาจากตัวผมเองเลยก็คือมาร์คใช่อยากให้พุทธเล่าว่าเป็นยังไง
ใช่
ครับก็จริง
จริงๆเขาใช้สิทธิ์ CEO ในการเลือกคู่ค่ะ
ๆใช่ไม่ใช่
อ๋อคุณเป็นคน request เลย
คือเพื่อนเพื่อนแบบจริงๆเพื่อนไม่ได้อยากแบบตอนแรกแบบ อาจจะไม่ได้เคยเล่นซีรีส์วายมาก่อนอะไรครับแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยได้อยู่ในในสายนี้อะไรครับ
อ่าใช่
แล้วก็พอวันหนึ่งเราเรามาทำเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตัดสินใจว่าเราอยากจะมาเล่นวายแล้ว เราก็เลยอยากจะเลือก partner ที่แบบเรารู้สึกอยากจะเล่นกับเขาจริงๆแล้วก็อยากจะทำงานไปกับเขาจริง ๆ แล้วก็รู้จักเขามาในหลาย ๆ ส่วนแล้ว แล้วก็ แล้วก็เลยมามามานั่งค้นดูว่าในชีวิตเนี้ยใครบ้างที่เราอยากจะเล่นด้วยจริง ๆ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีโอกาสได้เจอมาร์คช่วงนั้นพอดี
อ่าใช่
แล้วก็เลยลองคุยกันดูนะครับมาร์คก็เลยว่าเอ้ยถ้าเป็นฟลุตมาร์คก็อยากเล่นเหมือนกัน ก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์นี้นะครับ
จริงๆต้องบอกว่าแบบช่วง 5 ปีที่ผ่านมาหลังสุดอะครับมาร์คไม่ได้รับงานด้านการแสดงเลยก็คือเราเหมือนแบบ
จากกามิกาจากกามิกาเซ่แล้วก็แสดงนิดหน่อย
ใช่ใช่กับมิกาเซ่แล้วก็มีแสดงนิดหน่อยแล้วก็แบบเหมือนเหมือนหายตัวไปเรียนหนังสือมาช่วงแบบ5ปีหลังมาเนี้ยครับแล้วก็ช่วงปีสุดท้ายเนี่ยมีฟลุตมาชวนว่าแบบเออมาลองเล่นซีรีส์ด้วยกันไหมก็เป็นซีรีส์วายซึ่งตอนนั้นอะก่อนหน้านี้ก็มีคนชวนเล่นซีรีส์เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตอบรับเรารู้สึกว่าแบบมันยังไม่ถึงเวลาของเราหรือว่าแบบเรายังไม่พร้อมด้วยด้วยด้วยเวลาแล้วก็แบบด้วยด้วยแบบหน้าที่การงานด้วยอะไรเงี้ยครับด้วยเรียนด้วยเรื่องเรื่องเรียนด้วย
อย่าง อย่างเหตุผลเหตุผลอะไรทำให้มาถึงตัดสินใจมาร่วมในกับเรา
จริงๆแบบถามตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบเอาจริงเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะเพื่อนในวงการเรามีไม่ได้เยอะแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือถือว่าฟลุตเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วในวงการก็รู้สึกว่าในโอกาสเนี้ยฟลุตแบบตั้งใจชวนเราเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากทำให้เขาผิดหวังอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจรับ
พอมาเล่น
คือมันเริ่มมันเริ่มมาจากว่าเพื่อนไปเจอมาร์คแบบไปกินข้าวร้านหนึ่งแล้วก็
เรื่องนี้ เล่นดนตรี
อ่า แล้วก็
เล่นซ้อมดนตรีด้วยกัน
ยังไงกันด้วย
ทั้งคู่ทั้งคู่
เรื่อง เรื่องเริ่มไม่ตรง แต่ว่ามีโอกาสได้มาเจอกันครับ แล้วก็แล้วมาร์คก็พูดกับผมว่าเออเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าในวงการบันเทิงเนี่ยเป็นแบบเป็นคนที่มาร์คสนิทด้วยมากที่สุดเลยนะคุณก็มานั่งคิดไปไล่แชทดูว่าสนิทกันแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ผลปรากฏว่าแบบคุยกันมาปีละแบบไม่กี่คำอะไรเงี้ย
ไม่ผู้หญิงครับ
แล้วก็เลยรู้สึกเอ็นดูมาว่าเฮ้ยแบบขนาดเราไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าแบบนานๆเจอกันทีเขายังรู้สึกว่าแบบเราเป็นคนที่เขาสนิทด้วยที่สุดผมก็เลยเออผมก็อยากอยากอยากจะสนิทกับมาร์คให้ให้ได้จริง ๆ เหมือนที่มาร์คบอกว่ามาร์คสนิทที่สุดก็เลยเริ่มแบบนัดซ้อมดนตรีกันกินข้าวกันบ่อยขึ้นก็เลยเนี่ยครับพอได้เจอกันก็เลยชวนกันมาเล่นด้วยกัน
เอ้ยน่ารัก
อย่างครั้งแรกของทั้งคู่มันเป็นยังไงบ้างกับการเล่นวาย
เออเล่นซีรีส์วายมันจะเสิร์ฟ moment ยังไงที่คิมเอออะไร
พอพอพอได้มาลองเล่นแล้วมันเป็นยังไง มันเขินกันไหม
คือจริงๆรู้สึกว่าแรกๆอ่ะเขินมากแรกๆแบบพอต้องมีฉากที่มันแบบ
เขินว่า
in love หรือว่า scene ยากๆเนี่ยคือเขินมากหมายถึงว่าแบบเราไม่สามารถเล่นได้เป็นตัวเองได้เต็มที่หรือว่าแบบเข้ากับบทบาทได้ขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าหลังจากถ่ายซีรีส์เสร็จเนี่ยคือรู้สึกว่าถ้ากลับมาเล่นฉากนั้นเนี่ยโอ้โหแบบอาจจะแบบจากที่สามสี่ take ถึงจะแบบโอ้โหโอเคถึงแล้วแล้วก็ผ่านอะไรเงี้ยคือถ้าตอนเนี้ยกลับมาเล่นนะก็คือ take เดียวผ่านแน่นอน
นี่
นี่ครับ
เออ
มันจะมีแบบเข้าเข้าคู่หรือว่า
เขินว่าฟังอ่ะ
love scene แรกๆอะไรครับ
อ่าใช่มันจะยากนิดนึง
ก็จะเออมันจะยากเพราะเราก็
ถ่ายเป็นคิวแรกๆด้วย
ใช่แบบมีความแบบเอ้ยเกรงแล้วก็แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมันยังยังยังไม่รู้ feel อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาก็แบบว่าเดินมาจับอะไรแล้วแบบว่าเฮ้ย
เออ
เออ
chill ดีอะไรเงี้ยเออ
จับอะไร
แต่หลายหลายคนบอกว่ามุกเป็นสาววายที่ประสบความสำเร็จที่สุด
อ๋ออย่าง love scene ของเราเป็นประมาณไหน uncut หรือเป็นอะไรไหม puppy love หรืออะไรยังไง่ครับ
อาจริงๆ
มัน NC ไหมเหรอลูกลูก
จริง ๆ เรื่องนี้เราเราเอ่ออยากจะนำเสนอออกมาให้ให้ทุกๆคนสามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนอยากให้ไปติดตามในซีรีส์มากกว่า
เราจะเสร็จ อ๋อ
เราแบบ
อ่ะ
ให้ได้จิกหมอนใช่ไหม
ไม่ได้จริงหมอนเนาะมีเนาะ
หมอน่าจะขาดได้
โอ้
ครับ
อ่าฝากสองคนนี้ด้วย
ครับผม
ยืนซ้อนหลังไม่ได้เลยเพราะว่าบัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูก
อยากให้สลับกัน
กล้องอาจจะต้องขยับขึ้นนิดนึงนะครับ
ไม่
เดี๋ยวมันมุมเสยครับ
ไม่บังครับไม่บัง
แต่ตอนนี้บัง
พูดอยู่ไหน
พูดอยู่ข้างก่อนครับได้เลย
ครับผม
ตัวไหนครับ
ครับก็สวัสดีครับบอมนะครับผมรับบทเป็นชัยครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อออสตินนะครับ รับบทเป็นเอกครับ
อย่างที่พี่เขาขิงมาแล้วว่าคู่เขาแบบว่าฟินแน่นอนคู่เราเป็นยังไง
คู่เราก็ไม่แพ้กันครับผมเออแบบว่ามาทีเนี่ยคือบอกเลยคนดูเนี่ยฟินแน่นอน แต่แต่แต่มันจะเป็นแบบไม่ได้ไม่ได้ in love กันมาก่อน มันจะเป็นแบบแนวแบบใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมรับชัยเนี่ยจะเป็นแบบตัวละครที่แบบนักเลงอะไรอย่างเงี้ยนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนน้องจะเป็นยังไง
เอกนะครับก็จะแบบอารมณ์ประมาณติ่มครับ แล้วก็ลูกคุณหนูไม่ค่อยพูดเงียบๆครับ
คือมันค่อนข้างคนละขั้วกันเลย ในการที่จะแบบมามา
มันต้องปรับอะไรเยอะไหม
อ่าใช่ใช่
กับ character ที่เป็นอยู่อะไรในเรื่องของ
อ๋อ
ต้องปรับ
จริงๆ ถ้าส่วนตัวชัยเนี่ยผมค่อนข้างจะตรงมากๆยกเว้นเรื่องนักเลงครับผมผมไม่ค่อยนักเลงเลยครับใช่ปะ
จริงเหรอ
ครับผมก็คือมันค่อนข้างตรงกับชีวิตจริงด้วยมันก็เลยแบบเข้าถึงบทบาทได้ง่าย
ครับ ส่วนเอกนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบพูดน้อยขนาดนั้นในชีวิตจริงครับ
อืม
แล้วตอนนี้อะตอนนี้เป็นยังไง
พูดเยอะแล้ว
ตอนนี้เขินๆนิดหน่อยครับเลยพูดน้อย
ครับอย่างอย่างผมกับน้องจริงก็คือเป็นมือใหม่มากๆในการในการมาแสดงนะครับผมก็ขอบคุณพี่มุกกับพุทธด้วยอะไรครับที่แบบอ่ารับเราสองคนมาเล่นเนาะทั้งๆที่เป็นมือใหม่
แสดงว่าแบบว่าคู่เราเป็นคู่แบนๆก็ต้องแบบมีอะไรที่แบบ
มีอะไรที่แบบคาดไม่ถึงด้วย
รุนแรงใช่ไหม
ใช่ครับผม
พูดให้ feel รับเลี้ยงมากเลย พูดให้ feeling เหมือนรับมาเลี้ยง
ก็ฝากด้วย
เออ
อ่ะถามพี่มุกกับพี่มุกหน่อยเส้นเรื่องเรื่องนี้
เราไม่เป็นไร
เส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะดนตรี
เอ่อครับก็ <coughs> จริงความพิเศษเรื่องเนี้ยครับมันไม่ได้อยู่ที่เส้นเรื่องแหละผมรู้สึกว่าพล็อตแบบนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็คงย่อยง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้ครับคือเราเราเรามีโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์คู่ขนานกันแล้วกันครับแล้วก็คนดูไม่ <coughs> คือเรามีโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่ไม่ใช่แค่ในซีรีส์นะครับ อย่างก่อนหน้าซีรีส์ครับเรามีการทำเว็บตูนชื่อเรื่องว่า Arrange ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องคนละเนื้อเรื่องกับตัว Rearrange ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมาดูซีรีส์อย่างเดียวจริงๆก็สามารถดูเข้าใจได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วชอบอยากจะไปอ่านตัว Arrange เพิ่มเติมในเว็บตูนเนี่ยก็จะได้อรรถรสมากขึ้น
จะเป็นเรื่องราวก่อนที่เกิดขึ้นในซีรีส์ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเหมือนตัว Arrange เนี่ยเป็นซีซั่นหนึ่งตัว Rearrange เป็นซีซั่นสองและความพิเศษก็คือเราทำเพลง original ทั้งหมด 10 เพลง
ค่ะ
ที่จะเป็นเพลงในวงของเรื่องเอ่อวงดนตรีในเรื่องจริงๆนะครับ
มีลูกเล่นประหลาดอะเออ
แล้วแล้ววงดนตรีที่อยู่ในเรื่องจริงๆครับเราจะเดบิวต์ออกมาเป็นวงดนตรีจริงๆคือเราสี่คนเล่นดนตรีได้จริง แล้วก็จะใช้ชื่อวงในเรื่องเนี่ยครับเป็นวงดนตรีจริง ๆ ปล่อยเพลงออกใหม่จริง
ฝากวงไว้ด้วยนะคะ วงชื่อว่า
ๆไทม์ไลน์ครับ
ไทม์ไลน์ค่ะ
ทำไมหนึ่งเรื่องเราเลือกเป็นสาม part การ์ตูนซีรีส์คอนเสิร์ต
เพราะว่าเอ่อผม
ยังไม่มีใครทำ
ผม <laughs> ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอสิ่งที่มันเป็นตัวเราจริงๆนะครับ
อืม
ในแบบเวลาเราถ่ายทอดออกไปแล้วแฟนคลับเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาควรจะได้รับสิ่งที่มันเป็นของจริงให้ได้มากที่สุด ซึ่งอย่าง character หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ถ้าเท่าถ้าเท่าที่เห็นนะครับ คือเราเราเขียนบทจาก character จริงแบบซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็นั่นหมายความว่า character ไหนที่ character ที่อยู่ในเรื่องครับตัวจริงก็ค่อนข้างใกล้เคียง
อ่า
แล้วก็วงดนตรีที่อยู่ในเรื่องโหถ้าชื่นชอบวงนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าซีรีส์จบไปมันก็คือจบไปครับ แต่วันเนี้ยสามารถติดตามวงนี้ต่อไปได้จริงๆอะไรครับ
เออเรื่องนี้
ก็คือเราจะปั้นวงนี้ต่อเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างเรื่องเนี้ยคือแค่จะเขียนบทจากตัวน้องๆทุกคนเลยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรักตัวละครน่ะก็จะรักน้องเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เราก็แบบคาดหวังว่าทุกคนแบบจะรักน้องๆของเราแล้วก็แบบติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะหลังจากนี้จะเรื่องอื่นๆมีโปรเจกต์พิเศษมีพูดคุยกันบ้างไหมคะ
มีเรื่อยๆแน่นอนค่ะก็หลังจากเรื่องนี้ก็จะเป็น
ครับ ถึงคราวของ CEO มุกแล้ว เรื่องหน้า
<laughs> เรื่องเรื่องหน้าก็จะเป็น Girl Love ค่ะ ก็จะทำ Girl Love อีกสองเรื่องมาเสิร์ฟทุกคนต่อจากเรื่องนี้ค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่ามุกวรณิตจะคู่กับใคร
เอ้ยมุกวันนี้ก็อาจจะมีคู่นะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูค่ะ ก็คิดว่าแต่อาจจะเป็นบทบาทที่หลาย ๆ คนอาจจะเซอร์ไพรส์ได้ค่ะ
คนก็แอบเชียร์ว่าอยากให้นิชาจีบของเรามา เพราะว่าเขาก็ตอนนี้ไม่มีสังกัดแล้ว
อ่า
ใครเชียร์ครับเนี่ย
ถ้าท่านหนึ่ง
เราเชียร์กันเอง อันหนึ่ง ว้าว ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะฝากงานวันนี้แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ มุกก็ขอฝาก <laughs> บริษัท FRT ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้สำคัญมากเลยฝากซีรีส์เรื่อง r e a r r a n g e ค่ะ ของพวกเราทุกคนตรงนี้นะคะ พวกเราตั้งใจมากแล้วก็มันก็เป็นเลือดเนื้อทุกหยาดเหงื่อ เป็นทุกความตั้งใจทุกความแบบพยายามของทุกคนเป็นการใช้แรงสุดสุดชีวิตของพุทธ
ครับก็ตั้งแต่ถ่ายละครมาตั้งแต่สองขวบ เรื่องนี้ทำผมเข้าโรงพยาบาลไปสองรอบครับ ก็รอดูว่ามันจะสุดแค่ไหนครับ
ใช่ใช่ใช่ฝากด้วยค่ะ แล้วก็อย่างอย่างวันนี้อย่างที่บอกทุกคนก็คือ First EP สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ทุกคนรู้แน่นอนว่าเราขาดทุนแน่ๆ
ครับ
เราซึ่งเราขาดทุนมากๆค่ะ แต่ก็
ระยะยาวเนาะ
คือ ใช่เป็นราคาที่อยากบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนตรงเนี้ยค่ะ มาด้วยความแบบว่าชิลๆไม่ต้องคาดหวังมาก แล้วก็เหมือนแบบสะดวกสบายที่จะเดินทางมาจากที่ไกลๆอย่างเงี้ยเพราะว่าราคาบัตรแค่นี้เอง เพื่อมาดู EP แรกของเราที่เราเชื่อมั่นว่าเราทำคุณภาพดี แล้วก็จริงใจกับคนดูแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ะ
ับอา insert ถ่ายรูปนะอ่ะกล้องพี่ก่อนนะกล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้นะกล้องอื่นได้เลยครับ
ะ